พาเข้าหมายลับนะครับ เราเดินป่ากันหน่อย อยู่ครับ โดนครับ โดนครับ ไซส์ดีนะครับตัวนี้ มาแล้วนะครับโอ้ วันนี้ลมพัดมาด้านนี้นะฮะ ทำให้พวกแหนมากองอยู่ทางนี้หมดเลย ครับโอ้โหแหนหนามากเลยนะฮะ ฝั่งนี้คงจะตีไม่ได้จะต้องเดินอ้อมไปด้านนู้นนะครับ บ่อนี้นี่ เมื่อก่อนนี่จะเป็นต้นธูปฤาษีขึ้นเต็มเลยนะฮะสงสัยก็จะมี การก่อสร้างทำหมู่บ้านหรือเปล่า ครับ ไปจะเดินอ้อมไปด้านนู้นนะครับ ไปลองสปินเนอร์นะฮะที่ <coughs> บ่อเก่านะครับ บ่อนี้ มีมานานมากๆแล้วนะฮะตอนนี้ เริ่มมีความเจริญแล้วนะครับก็เริ่ม ปรับสภาพใหม่ โดนครับ ใช้ดีนะ สปินเนอร์นะฮะ จะลองซ้ำดูใหม่นะครับเมื่อกี้มีกัดตัวใหญ่กว่านี้นะฮะแต่มันไม่ติด โดนครับ เล็กอยู่เลยนะครับโอ้โห ห้าวจริงเลยครับ ปล่อยแล้ว อยู่ครับ ตรงนี้มุดเลยครับตรงนี้มุดเลย อ๋อไซส์ดีนะ ไซส์ดีนะครับตัวนี้ สปินเนอร์ครับ สภาพหมายก็อย่างนี้นะครับ กำลังปรับสภาพนะครับ จะทำ หมู่บ้านนะฮะ เมื่อก่อนเดินไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ โดนครับ มุดเลยมุดเลย น้ำคลื่นครับ สปินเนอร์พอได้นะครับ สปินเนอร์อีกแล้วครับเป็นจุดใกล้ๆกันนะครับเมื่อกี้ตรงนี้กับตรงนู้นนะฮะ ลองย้ำดู ต่อครับ ก็ไม่ไปไหนแล้วนะครับตี ย้อนไปย้อนมาตรงที่เราตีได้เนี่ยนะครับระยะทางตรงนี้ก็ประมาณ200 เมตรนะ สปินเนอร์มันเล่นที่อื่นไม่ได้นอกจากน้ำโล่งๆเนี่ยนะครับ โดนครับ อึ๊บโอ้โห บึงนี้แถวเนี้ย โอเค ตกไป4แล้วนะครับเนี่ย นะฮะตรงที่ลอกนี้นะครับ โอเคไปลองต่อครับ ลองล่มๆนี้ดูบ้างนะฮะ โอเค จบแล้ววันนี้นะครับสปินเนอร์นะครับตบช่อนไปทั้งหมด5ตัวนะครับก็คือปล่อยไปตัวหนึ่งตัวเล็กนะครับสมัยก่อนนี่ ผมเอาปลากายปลา หลายตัวหลายชนิดเลยนะครับมาปล่อยในนี้ ตอนนี้น้ำมันเริ่มลดลงแล้วก็ ความเจริญก็เข้ามา ทำให้ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะโดนถมไปด้วยหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวลาแล้วทุกท่าน ด้วยภาพนี้นะครับขอบคุณครับ